สวัสดีจ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปว่ายน้ำที่ นุ้ยบีชนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไป ชมอีกบีชหนึ่งนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะแวะเล่นน้ำที่ นุ้ยบีชจ้า ไปกันเลย หาดนุ้ยนะคะทุกคน รถรับจ้างนะทุกคนแต่ว่าเราจะเดินนะ <laughs> ทุกคนมีรถรับจ้างนะทุกคน แต่ว่า แอนเดียจะเดินนะคะ <laughs> มีร้านอาหารด้วยนะคะทุกคนเดินไป เราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นอีกหาดหนึ่งนะคะ ไป คน ใกล้แล้ว เห็นแล้ว เริ่มจะเห็นแล้ว
Two, one, one brick. Look this way.
เราเดินมาถึงหาดเลยนะคะทุกคน หาดนี้สวยมากเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้เราโชคไม่ดีน้ำลดนะคะทุกคน ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แอนเดียก็ ไม่รู้ว่าเหมือนกันนะว่าเป็นชื่อหาดอะไร เรา คนเรือพามาเที่ยวจากคนขับเรือพามาเที่ยวเราก็ลืมถามคนขับเรือว่าตรงนี้หาดอะไรนะคะทุกคน โอเค เดิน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  หาดนี้ดินทรายสวยมากทุกคน เสียดายที่น้ำลงนะคะ ทะเลใสมากทุกคน ที่นี่อันดามันนะคะทุกคน สวยงามจริงๆ น้ำลงแอดการก็เลยไม่อยากเดินไปทางโน้นนะคะทุกคน แต่ว่าก็คนเยอะอยู่ น้ำลงดูเหมือนว่าเอนเดียจะไม่ค่อยชอบ อยากจะไปที่อื่นแล้วค่ะ แต่น้ำใสมาก น้ำใสและสวย ตรงนี้เปิดเพลงดังมากแอดการเลย ต้องปิดเสียงแล้วก็มาพูดให้ฟังนะคะทุกคน ใครอ่านออกก็อ่านเลยนะคะ ตรงนี้ชื่ออะไร คนขับเรือพามานะคะทุกคน เดินมาตามลูกศรก็เลยมาเจอหาดนี้ หาดนี้สวยมาก เงียบสงบ เราออกกันมาแล้วนะจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนุ้ยบีชนะคะทุกคน ไปดูว่าเรือเราจะเข้าจอดได้ไหม เพราะว่าน้ำลงหินขึ้นมาตอนนี้คนขับเรือก็บอกว่าไม่สามารถเอาเรือใกล้ฝั่งได้นะคะ เพราะหินสูงมาก เราถึงหาดนุ้ยแล้วจ้าทุกคน แต่ว่าเรือเข้าไปจอดใกล้หาดไม่ได้เพราะน้ำลงนะคะ เพราะหินเยอะ เรือก็เข้าไม่ได้ ต้องเดินไปนะคะทุกคน ต้องเดินจากเรือแล้วก็ไปที่หาดนะคะทุกคน แอดการก็เลือกไม่ไปนะคะ เพราะแอดการว่ายน้ำไม่เป็น แต่แอนเดียจะไปอยู่จ้าทุกคน เดี๋ยวแอนเดียจะว่ายน้ำไปให้ดูนะคะทุกคน
Hey, look me. Papa liar.
แอนเดียไปแล้วจ้าทุกคน แอดการไม่ลงนะคะแอดการว่ายน้ำไม่เป็นนะคะทุกคน
เรามาคนบ้าน
กลับมาแล้วจ้าทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
แอนเดียไปแป๊บเดียวนะคะทุกคน
แอนเดรีย
นางบ่นว่าก้อนหินเยอะ
เออ
เราจะกลับแล้วจ้าทุกคนพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว bye bye หาดนุ้ยนะคะทุกคน ตะวันจะตกดินแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมารับชมและส่งกำลังใจให้แอดการนะจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า
Yes.
ว่าแอดการจะพาไปเที่ยวไหน ขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ตะวันจะตกดินแล้ว กลับกลับกลับ